เที่ยงครึ่งค่ะเพื่อนๆ วันพักผ่อนตื่นสายไปเที่ยวมองโกเลกับหนุ่มน้อย ลืมเครื่องสำอางมาเตรียมไว้อย่างดีเพื่อนๆ โอ้พ่อใหญ่เปลี่ยนผ้าม่านสวยๆ ดูสิ พี่ชายของแฟนนะ เปลี่ยนผ้าม่าน สีสวย หิมะตกเพื่อนๆ หยุด 4 วัน จะไปเที่ยวไหน มันมาเร็ว 2 อาทิตย์ไง มาเร็วกว่าบ้านเรา 2 อาทิตย์ มันก็เลยยังมีหิมะอยู่เพื่อนๆ โอ้ย ป้า สุดแย่เลย สมอง <laughs> สุดแย่เลยเพื่อนๆ เอ๊ะ ป้าจะพาดูมันมีนก โอ้ นกสวย เพื่อนๆ เกือบลืม ดูสิ สวยสวย สวยประทับใจจริง Jättefin fågeln, Bera. โอ้ สวยมากเลยเพื่อนๆ ดูน่ารักจังเลย